Demoxshop รับบริการจำหน่ายโปรแกรมช่วยเล่น CMD และโปรแกรมปลดแบนราคาถูกแอดมินตอบไว24 ชั่วโมงบริการจำหน่ายไปแล้ว 50,000 กว่าชิ้นนะผมคือโหดมาก product ของทางร้านก็จะมีประมาณนี้นะผมคือแบบที่แนะนำก็คือ Demo V3 นะผมคือแบบแนะนำมากนะผมตัวนี้สามารถทะลุทุกเซิร์ฟนะผมค่าขาวค่าดำโอ้โหโหดมากคีย์ง่ายขึ้น 80% รีตัวไม้ 50% โอ้โหคีย์ง่ายอ่ะเอาตรงๆคือแบบโหดมากส่วนตัวพี่เองก็ใช้แล้วก็จะมี spoofer ปลดแบนทุกเซิร์ฟนะผมคือปลดได้ทุกเซิร์ฟนะผมคือแบบแถมโปรไปเล่นฟรีนะโหแบบคุ้มมากส่วนเครดิตนะผมไม่ต้องพูดถึงนะผมแน่นเปี้ยนะผมอันนี้เฉพาะ CMD Demo V3 นะดูดิโคตรลั่นอ่ะโคตรลั่นเปี้ยแน่นเปี้ยไอ้เหี้ยแล้วก็จะมีเครดิตปลดแบนนะผมคือแบบปลดได้ทุกเซิร์ฟนะผมปลดได้ทุกกันโปรโหแบบคุ้มมากไม่ซื้อไม่ได้แล้วบ้านเด็กๆไปซื้อกันเยอะๆนะ supersixstore ร้านจำหน่ายโปรแกรมช่วยเล่นบริการดีแอดมินตอบไว24 ชั่วโมงนะผมโหคือแบบยอดเติม 360,000กับผู้ใช้ 2,400 การันตีนะผมคือโหดมากนะดูนะโอ้โหคือแบบของคุ้มมากนะผมคือแบบมี CMD ตัวใหม่ CMD พรีเมียมคือแบบของครบอะไปซื้อกันเยอะๆนะเด็กๆเฮ้ยเฮีย เอ้า ฮะซ่อมดี
โอ๊ยชนทำควยอะไรอ่ะ
เอามึงก็ซ่อมรถให้กูดีก็มึง
กูไม่ซ่อม
ทำรถกูพังอ่ะเอาอีนี่มึงมึนยังวะ
เป็นเที่ยอะไรหลายควาย
ซ่อมเร็วๆซ่อมเธอมีแฟนยังอ่ะขอเป็นแฟนได้ไหมขอเป็นแฟนได้ไหม
ไม่ซ่อม ไม่ซ่อม
ขอเป็นแฟนได้ไหมโอเคครับผมคนดูวันนี้พี่ก็แบบจะแบบลองแบบไม่ใช้โปรหนึ่งวันเนื่องจากพี่ซื้อคอมใหม่นะผมก็คือแบบถ้าสมมติพี่ไม่มีโปรแบบโปรอ่ะกูจะเล่นยังไงนะผมนะครับผมก็อาจจะแบบคือไม่เล่นโปรมันรู้สึกว่าแบบมันว่างเปล่ามันอ้างว้างนะผมไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูขับชนแม่งเลย โหลขอโทษครับโทษครับพี่เดี๋ยวซ่อมให้ครับเดี๋ยวซ่อมให้หรอให้ผมซ่อมให้เปล่า
ไม่ต้องยุ่ง
เอาอีอ้วนยังเป็นควยมึงเนี่ยอีดอกไอสัตว์จะลองแบบลอง limit ตัวเองแล้วผมว่าแบบถ้าไม่ใช้โปรกูจะตายไหมก็คือตอนนี้แบบเริ่มจะตายแล้วนะไม่ไหวแล้ว โอ้โทษครับ โอ้ควยดูตำรวจดิโง่ชิบหายเลยอะควยมายืนขวางทางเนี่ย นี่แหละจอดอย่างเงี้ยแหละคนถึงขโมยรถเราไม่ได้เว้ย ขอนะเพื่อน อุ้ยอ๋อกูตายมาครับหมอครับฉีดยาเข็มใหญ่นะหมอ
ตัวบั๊กเหรอหรือว่าไม่ได้แต่งตัว
ตัวบั๊กครับตัวบั๊กครับขอเข็มใหญ่นะตัวบั๊กพ่อของควายเหี้ยแม่งเพื่อนเล่นเหรอเหี้ยหมอ
ใหญ่แน่จุบจุบ1,200
โอ้โหใช่เหรอขอมาเพื่อนอุ้ยกดผิดขอโทษขอโทษ เนี่ยมึงไม่คิดตังกูแน่ไอสัตว์กูเป็นประชาชนมึงต้องรักษากูฟรีดิ30 บาทรักษาทุกโรคไอ้เหี้ยหมอไอสัตว์ควยหมอเถื่อน ควย ฝากแค่นี้ก็พอเดี๋ยวมันแบนกูไอ้เหี้ย ควยไม่มีโปรแล้วเล่นรู้สึกแบบไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่เลยว่ะคนดู ไหนแต่ไปหาตำรวจรถคือแบบแรงมากคันเนี้ยเหี้ยไม่รู้มันเติมกี่บาทนะโหลตำรวจครับตำรวจครับมานี่หน่อยได้ไหมครับตำรวจครับมานี่หน่อยได้ไหม พอดีผมจะแจ้งอะครับ
อ๋อครับ รถคันนี้ขายเท่าไหร่หรออ่ะแจ้งเรื่องอะไรครับรถคันนี้ของเราหรือเปล่า
อะไรนะ ของผมครับล็อกได้ครับ
อ่ามันขายกันกี่บาทนะครับรุ่นนี้
คันนี้เติมอ่ะผมเติม10,000อ่ะ
อ๋อ
มันเป็นรถยอดเติมครับ
อ่ะ โอเคโอเคเราจะมาแจ้งเรื่องอะไรเลยเอ่ย
แจ้งเรื่องอันนี้ครับผม แม่มึงตายเหี้ย คุย เอาไอ้เหี้ยนี่หนีกูนะสัส โอ้ดูดิ โอ้ขนาดมีรถโหดนะเนี่ยยังขับโง่ขนาดเนี้ย เอาไงเดี๋ยวว่าชีวิต <laughs> เอ้าตาย เฮ้ยประเทศที่มันไม่ตายนี่หว่าไอ้เหี้ยควายมันชนเขาไหม <laughs> โหลไปไหนอะไปไหนอะมานี่ดิเพื่อนไอ้มันหลบมันหลบ ไอ้มันยิงกู ไอ้ตำรวจยิง ไอ้มันหลบอ่ะมันหลบอ่ะ ได้ ซิกแซกไอ้สัตว์ มึงซิกแซกเหรอไอ้เหี้ยคุย เฮ้ยมันขับตามมาวะ เฮ้ยรถเพื่อนมันที่กูขโมยมาด้วยเนี่ย เฮ้ยมันขับตามมาไอสัตว์ ไว้แล้วคอมกูคอมใหม่ด้วยอุ๊ยไอ้เหี้ยแม่งเลื้อนชนว่ะ ไอสัตว์กูไม่แหลกแล้วตอนเนี้ย มาดิสัตว์ เอ้า โอ้หลุด โอ้ ตำรวจแม่งอย่างกากเลยเหี้ยจะรั่ว โอ้รถแม่งแรงจังวะ คุย กูก็ไม่เติมอ่ะ10,000อ่ะใครจะเติมอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย เออ รถติดวะ ลงไม่ได้วะ โหลเป็นไรไหมครับตำรวจครับ ผมมาช่วยครับ <laughs> คุย ซ่อมไม่ได้วะ อ๋อทำไมซ่อมไม่ได้อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยควยกดเลขผิดไอ้เหี้ยเฮ้ยรับปูน74907 74907เอ้า ฮะ
ฮัลโหลครับ
โหลนายรับปูนใช่ไหมนาย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนายอยู่ไหนอะ
อยู่เบลล่างครับ
เบลล่าใช่ได้เดี๋ยวผมไปผมมีร้อยถุงอะรับหมดเลยไหม
ถุงอะไรอ่ะ
เอาเสนอมาเลยเสนอมาเลย
เอาแค่ประมาณ15 ถุงอะ10 ถุงอะ
15 ถุงเหรอเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวมาคุย rate ที่เบลล่างก็ได้ครับ
ได้เดี๋ยวผมไป
กาส้มนะ
ครับผม เฮ้ยน้องขับรถเลยเนี่ย รถพี่พังเลยเนี่ยน้องซ่อมให้พี่ดี ขับรถเลยเนี่ยของน้องเนี่ยเฮ้ย มึงชนกูเนี่ยมึงลงมาซ่อมให้กูดี <laughs> มาซ่อมให้พี่เลย เฮ้ยมึงลุกขึ้นมาดิมึงนอนทำไมเนี่ยน้องลุกขึ้นมา น้อง ซ่อมให้พี่เลยรถอ่ะเร็วๆซ่อมดี
โอ้ยชนทำควยอะไรอ่ะ
เอามึงก็ซ่อมรถให้กูดีก็มึง
กูไม่ซ่อม
ทำรถกูพังอ่ะเอาอีนี่มึงมึนยังวะ
เป็นเที่ยอะไรหลายควาย
ซ่อมเร็วๆซ่อมเธอมีแฟนยังอ่ะขอเป็นแฟนได้ไหมขอเป็นแฟนได้ไหม
ไม่ซ่อม ไม่ซ่อม
ขอเป็นแฟนได้ไหม <laughs> ไม่ซ่อมมึง
เสียงคุ้นๆจังเลยนะครับเนี่ย
เสียมันใครอ่ะเธอ มันผัวเธอเปล่า ฮะ
เอ้ยเอาชนทำไม โอ้ย
<laughs> เอามึงก็หาทางออกมาดิมึงจะซ่อมให้กูไหมกูมึงจะซ่อมให้กูไหม ถ้าบอกว่าซ่อมก็เดี๋ยวจะปล่อยเนี่ยเร็วๆซ่อมไหม
ไม่ซ่อมแล้วทำไมอ่ะเราไม่ได้ชนแกอ่ะแกจะมา
เอาไหม มึงชนกูมึงชนก
ชนเราทำไม เราชนตอนไหน
ู มึงชนกูเนี่ยมึงชนรถกูตอนเนี้ยตัวมึงชนรถกูเนี่ย
เราชนตอนไหน
ก็ตัวมึงชนรถกูอ่ะ
เรายังไม่ได้ชนเลยเอา
มึงชนน่ะมึงก็ซ่อมให้กูดิเร็วๆ
อ๋อหนูยังไม่ได้ชนเลยเอา
<laughs> มึงก็ชนดิเอ้ยมึงก็ซ่อมดิ
ฮะ มึงก็ลงดิไอ้เหี้ยโล้นไอ้ควาย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงด่าใครเอ้ากูไม่ลงมึงขอโทษกู
มึงลงดิอ่ะมึงลงดิ
มึงขอโทษกูมึงขอโทษกู
กูไม่ขอโทษอ่ะมึงลง
มึงกอดกู
ไม่กอด
<laughs>
ควายเสนียดอีดอกไปไกลๆ
เอาอีเบียวควยมึงเบียวจริงๆไอ้เนี่ย
อุ้ยเอาลงดิเอ้ย อุ้ยออกไปดีเอากูแจ้งแอดมินนะแต่งตัวก็เลือนไอ้ควาย
เหลือเฮียอะไรควยกูเติมเป็นหมื่นอ่ะเนี่ยเห็นรถเติมกูเปล่า
สภาพไปขโมยเขามาไอ้ควาย
ขโมยเฮียอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงพูดดีๆดิ
สภาพอย่างมึงอ่ะไปขโมยเขามาเหี้ยไม่มีปัญญาซื้อหรอกไอ้ควาย
มึงพูดดีๆดิอ่ะกูไปละ
ไอ้โง่
เดี๋ยวซ่อมให้หน่อยเดี๋ยวเรา มาซ่อมดิ มันให้ผัวมารับ มึงจะไปไหนมึงมานี่มึงมานี่
เอ้ยเป็นอะไรเอาเป็นอะไรเอา เป็นอะไร
มึงซ่อมให้กู
เป็นอะไร
มึงซ่อมรถให้กู
โง่ อีบื้อเอ้ย
เฮ้ยมันด่ากูอ่ะ นี่ไงมึงด่าใคร ไหนมันลุกก่อน มึงด่าใคร
เอาจะชวนทำไมเอา
มึงด่าใคร ก็มึงซ่อมให้กูดิก็มึงซ่อมให้กูดิ
กูด่ามึงก็มึงทำตัวโง่ไอ้ควาย
มึงซ่อมรถให้กูดิ เฮ้ยรถมันจะระเบิด
นับหนึ่ง
สอง
นับหนึ่ง
นับสอง
เอ้ยเอาชนทำไมเอา เอ้ยเอาจะชนทำไม
มากูมากูเริ่มไม่แบกกับมึงแล้วเนี่ย
เอ้ยอ่ะ พี่คะช่วยผมด้วยเอา
อะไรเอามึงสู้เหรอ
อุ้ยร้อนยาเอาเอ็งต่อยข้าทำไมอ่ะเอา ดูทำตัวไปขโมยเลื้อน
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษกดผิด <coughs> ไปก่อนได้อีนี่มันด่ากูเลื้อน กูจะตามล่ามัน
เฮ้ยเอาจะชนทำไม
<laughs> ก็มึงด่ากูเลื้อนอ่ะ
ต้องเหลือไหนวื้อ
มึงกับบื้อยีควายอ่ะ
มึงอะวื้อ
ไหนขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยเปิดบัตรดิเปิดบัตรดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวเปิดบัตรหน่อยเลิกชนหน่อยเนี่ยเร็ว
ไม่
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เปิด
เปิด
ไม่เปิด
ไหนขึ้นมาขึ้นมาเร็วเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งขึ้นมาไม่เลือนแล้วไม่เลือนแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นกับคนแปลกหน้าพอ
แปลกหน้าคุยอะไรมึงเล่นเกมมึงก็เจอแต่คนแปลกหน้าอีอ้วนมึงมาตามหาเฮียเนี่ยฮะ
ก็มึงอะหน้าแปลก
ฮะคุยไปฮะ ไอ้เฮียนี่แม่งมึนว่ะ มึงด่าใคร
เฮ้ยเอาชนทำไม พอเลิกเล่นเกมส้มแค่นี้แหละ
<laughs> มึงจะเลิกเล่นทำไมมึงออกเกมดิมึงออกเกมดิมึงกอดกูดิเดี๋ยวกูเลิกชนเนี่ยมึงกอดกูเร็วๆกูบอกมึงกอดกู
ไม่
กูบอกมึงกอดกูไง
ไม่
กูบอกมึงกอดกูไง
ไม่
เร็วกูบอกมึงกอดกูมาเดี๋ยวให้เงินเดี๋ยวให้เงินเอาไปทำขวัญนะ
เอามาเอามาดิเสกมาดิเอาเสกมาดิ
เสกพ่วงกูไม่ได้โปยโง่
เสกมาดิอยากได้อะเสกมาเลย
น่ะมี 10,000เนี่ย
เฮ้ย
เอาใบกระท่อมไปเคี้ยวได้ไหม
มาเลย เสกได้ไหม
เสกพ่อว่ะไอ้เหี้ยนี่มึง
เสกให้หน่อย
ครัวกูเสกไม่ได้บอกเสกไม่ได้มานี่เร็วๆมานี่มานี่เออขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเปิดบัตรให้ดูก่อนเร็วๆ
เสกให้หน่อยเร็วๆ เปิดดิอ่ะ
ไหนมึงเปิดดิมึงเปิดก่อน
มึงก็เปิดดิ
เอ้ยมึงก็เปิดก่อนดีเร็วๆ
มึงเปิดก่อนดิเอามึงก็เปิดก่อน
เปิดอะไรกูไม่ได้ตั้งมึงบ้าหรอกกูมาเลื้อนให้กูตั้งหน้าตัวเอง
ไม่ก็เปิดดิเอา ก็เปิด
เร็วเธอเปิดก่อนเร็ว
ไม่จำเป็นต้องตั้งหน้าเปิดดิเอา
ๆแล้วเธอเปิดก่อน
จะเปิดไม่เปิด
มึงก็เปิดก่อนกูไม่เปิดไอ้ควายกูจะเปิดหน้ามึงอีดอกไอ้เหี้ยอีดังแหวบอีอ้วนกูไปละเบื่อมึงไอ้เหี้ยเกลียดมึง
จะเปิดไม่เปิด ฉันกลัวแล้ว
เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะ <laughs> เอาเฮ้ยกูจะตายกูจะตายอยา
เออเลิกกันเถอะ
<laughs> มันจะเบิกรถเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลน้องว่าไง ไม่ขายแล้วน้องไม่ขายแล้ว โหลขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา
โหลพาไปสภาหน่อยเร็ว
ได้ได้เฮ้ยรถกูพังรถกูพังลงมา สภาอยู่ตรงไหนอ่ะ ฮะ มาขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเร็วๆ ขึ้นมาสิ สภาตรงไหนสภาตรงไหน <laughs> สภาอยู่ตรงไหน
ที่ mark เลยที่ mark เลย
โอเคโอเค รัดเข็มขัดด้วยนะใช่ไหม
โอเค
เฮ้ยมันหนักมึงหรือเปล่าเนี่ยทำไมรถกูชนเนี่ย
เขาโง่เองหรือเปล่า
โง่เฮียมึงอะโง่อีดังแมบ
เอ๊ะมาว่าหนูทำไม
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะเอ้ยหมอมันตามเราทำไมเนี่ย
โอ้ยพ่อคนหล่อเอ้ย หลงตัวเอง
อ๋อชนหาพ่อไอ้เหี้ยหมอเลื้อนไอ้สัตว์
ไปว่าหมอทำไมเอา
ก็มันชนแล้วเนี่ย
เขาไม่ตั้งใจหรือเปล่า
เฮ้ยรถน้ำมันหมดรถน้ำมันหมด โอ้กูจะตายอู้มันหนักมึงเนี่ยน้ำมันหมดเลยเห็นปะ
โอ้ย
มึงเติมน้ำมันให้เลยนะเงินหมดแล้วเอ้ยเหี้ยหมอมึงเลื้อน เฮ้ยมึงดูมันขับรถอย่างโง่เลยเหี้ยหมออ่ะ เราเติมน้ำมันหน่อย
ไม่แล้ว
หมอเป็นอะไร เฮ้ยชนทำไมหมอ ปั๊มไม่ระเบิดเหรอวะ หมออย่าชนเฮ้ยอีอ้วนหมอมันชนกูไหมเนี่ยผัวมาเนี่ย
ผัวพ่อมึงหนีควาย
หมอชนทำไมครับหมอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
คุณหมอรถคุณหมอเหรอ
เนี่ยรถกูคันเนี้ยเอาขึ้นไม่ได้เฮียหมอมึงเลื้อนมาสัตว์ต่อยกูเปล่าเฮ้ยมึงมาถอดแบบต่อยกูด้วยเฮ้ยอุ้มหาพ่อมึงเหรอ
สวยหมอสวยสวยหมอสวยหมอสวย สวยมากหมอ
สวยแม่มึง
สวย
โหลนายจับเราทำไมเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยไอหมอมึงพูดดิ
หางมานานละกูตามหางมานานละ
เฮ้ยมึงตามหากูเรื่องอะไรเนี่ย อย่าบอกนะไอคนนี้กูชนมัน เฮ้ย โหลหมอมึงตามหากูทำไมเนี่ย
ผมจับไอเรือนได้แล้วผมจับไอเรือนได้แล้ว
ฮะมึงด่ากูเลื้อนเหรอมึงใส่เดียวกูไหมเอาไหม ไอสัตว์มันบอกกูเลื้อนไอ้เหี้ย บอกว่าจับไอ้เลื้อนได้แล้ว กูมาไหมเนี่ยมึงปล่อยกูดี มันพากูมาลงโทษ ไอ้เหี้ย ปล่อยหมอเร็วปล่อยเร็วเร็วเร็วคุยกันดีๆเร็ว
ปล่อยเคี้ยอะไรมึงด่ากู
เอาคุยอะไรสัตว์ก็มึงเสียงแก่ต่อยกูปะล่ะ
ไอ้ฟิกไอ้ฟิกไอ้ฟิก
เฮ้ยมึงช่วยกูดิมึงช่วยกูดิกูโดนหมอเลื้อนเร็วๆ
ไอ้ฟิกไอ้ฟิกไอ้ฟิก
เกี่ยวอะไรอ่ะ มึงอย่าเรียนมึงอย่าเรียนหัวกู
เลื้อนพ่อมึงอะเลื้อนพ่อมึงปล่อยกูดิ
ซิกรักนะซิก
เอา
รักเหมือนกันเพื่อนแล้วไม่เอาง่ายๆนะคือกูไม่อยากทำร้ายประเทศมึงนะกูไม่อยากยิงประเทศนะไม่อยากโปนะมึงปล่อยกู
ซิกรักนะ
กูแบนมึงนะไอ้สัตว์ มึงจะปล่อยกูไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยหมอนี่มันอะไรของมันเนี่ย
นี่อัดคลิปไว้หน่อยได้ไหมอัดคลิปให้ผมหน่อยได้ไหม
มึงอัดเองไม่ได้หรอคอมมึงกากเหรอไอ้หมอฮะ
ต่อยไม่เป็น
มึงแย่ก็เดือดอัดแต่พี่อะไรมึงก็อัดคลิปเองดิคอมมึงโง่จะอัดไม่ไหวเหรอ โหลอีดังแม่เดี๋ยวมึงไปคุยกันไกลๆดิเสียงรำคาญนะมึงเรียบลงเรียบร้อยเฮียเนี่ยมึงพูดดีๆไม่เป็นหรอจะตายไอ้สัตว์พูดดีๆไอ้เฮีย
บทอะไรมึงเนี่ย
เป็นไรโล้นเพื่อนใครทำเอง
ใครเพื่อนมึงกูถามหน่อยไอ้เพื่อนมึง
โอ้โหมึงเดือดอะไรเนี่ยโล้น
ควายแต่งตัวสแบลเลยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮียใครจะเป็นเพื่อนกับมึงวะ
ขอโทษครับเพื่อน
มึงต้องเป็นแก๊งเตอร์แบบกูเนี่ยหัวโล้นเห็นปะ
โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อน เอ้ยแล้วใครเพื่อนมึงกูถามดิ เอ้ยมึงบอกมันปล่อยกูดิกูยังไม่เลื้อนเลยกูแค่ต่อยมันเนื่องจากมันรักษากูแพงเกินเนี่ยควายไอ้หมอเถื่อนเนี่ย ควายใครจะอยากจ่ายเงินให้มึงไว้เหี้ยหมอเถื่อน
มานี่ครับ
รบกวนถอดหน้ากากด้วยครับ
กูจะถอดหน้ามึงไอ้เสียงเด็กไปฉีดยาไกลๆดิรำคาญไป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 
ครับฉีดยาหน่อยครับ
นี่อัดคลิปอยู่ไหมเพื่อน
เรียบร้อยครับ
อะไรนะอะไรนะ
ขออนุญาตออกเวรแป๊บ
เฮ้ยมึงปล่อยกูไอ้หมอกูโปรจริงนะกูไม่ไหวแล้วเริ่มหมดความอดทนพวกมึงแล้วเนี่ยเร็วๆ โหลเธอมีผัวยังเธอ อ๋อโหล เอ้ามึงเอากูมาไหนเนี่ย
ไอหมีมึงมานี่ดีมึงมาโรงพยาบาลกูดิมาโรงพยาบาลหากูดิ
มาหาพ่อมึงเหรอ
เหรียญกูเองมึงมาด่ามันดิ
ด่าพ่อกูจะด่ามึงไงเด็กยี่หัวเขาเบ้าใจยีโบดิมาคนเดินพูดเรื่องสมัครก็ด่าโดนใจถึงเรื่องถือก็โดน กูไปไล่ควาย